สวัสดีครับแฟนเพจคณะหมอลำขวัญใจแฟนครับทุกคนพี่น้องครับมื้อนี้ครับลูกหลาน ทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนนะครับ มาหอดจอดถึงทางวัดเป็นที่เรียบร้อยจัดตั้งเวทีได้เครื่องนึงแล้วครับ วันนี้ครับพี่น้องวัดเขาสารใต้สระบุรีนะครับ พระอาจารย์เป็นฝากบอกว่าพี่น้องมาเร็วเด้อมาร่วมทำบุญนะครับวันนี้มาขอพรปู่เวสสุวรรณนะครับปู่เวสสุวรรณ กับ ทางวัดเขาสารใต้นะครับแล้วก็มีสิบอกว่าเมื่อนี้นะครับมีการทำบุญ หลายอย่างนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับถวายลงศพสะเดาะเคราะห์ แล้วก็มีจับรางวัลใหญ่นะครับตอนนี้แม่งก็อยู่ในงานเมื่อกี้เพิ่งออกจากพระอาจารย์เมืองคุยกับพระอาจารย์นะครับวันนี้ฝากบอกว่างานซุ่มฟรีครับพี่น้องครับ ฟรีนะครับ อันนี้คณะกรรมการก็รอทำบุญ สวัสดีนะครับผมเจ้าของวงหมอลำแมนจักรพันธ์นะครับวันนี้อันนี้เป็นทำบุญอะไรครับเช้าฉลากรางวัลวันนี้อันนี้กำลังไลฟ์สดเพจหมอลำครับเพจใหญ่ นะครับอ๋อวันนี้จุดจำหน่ายฉลากการกุศลนะครับวัดป่าข้าวสารใต้ เล่มละ900 บาทมี10 ใบอดีตรุ่นรางวัลใหญ่ หรือใบละ99 บาทนะครับรางวัลที่1รถ ATV นะครับ1รางวัลรางวัลที่2ทองคำหนัก25 ตังค์นะครับ1รางวัลรางวัลที่3ทีวี55 นิ้ว1รางวัลรางวัลที่4ตู้เย็น7 คิวนะครับ2รางวัล รางวัลที่5เครื่องซักผ้า3รางวัลรางวัลที่6จักรยาน4รางวัล พี่น้องครับมีแต่รางวัลใหญ่ๆนะครับวันนี้ มานะครับเข้ามาในงานนะครับนี่ เข้ามาประตูวัดก็มาบูชา นะครับน้ำแดงน้ำมันตะเกียง นะครับ ให้กับปู่เวสสุวรรณหรือว่าจะเป็นดอกกุหลาบ นะครับดอกไม้แดงไหว้ปู่เวสสุวรรณ นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่อันนี้ชุดละ49ใช่ไหมครับ อ๋อชุดละ49 บาท นะครับ ชุดละ49 บาทขอพรปู่เวสสุวรรณครับพี่น้องนี่เลย นี่เลยครับปู่เวสสุวรรณ ครับ องค์ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก ครับ ติดกับถนนไงครับเส้นสระบุรีกรุงเทพเลยครับ พี่น้องสิมาจากกรุงเทพกับไปไงมาไงนะครับลง ตรงวัดได้เลยนะครับทางผ่าน อันนี้เป็นรางวัลใหญ่ รางวัลที่ร่วมนะครับบัตร20 บาทเท่านั้น บัตรสอยดาว20 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้ เพิ่นกำลังสิเตรียมงานรอมื้อแลงนะครับ พระเอกนางเอกเขาสิออกมาประมาณ ทุ่ม6 โมง 6 โมงครับ6 โมง 6 โมงครับผม ทักทายเป็นคนโอ้ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับแมนจักรพันธ์ <laughs> ครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้ประมาณ6 โมงเย็นจะพาพระเอกนางเอกออกมารำถวายนะครับแล้วก็มาช่วยร่วมสอยดาว เอาคนลาวบ่ครับโอ้ยผมบอกไทยบักโดนหนึ่ง โอ้บอกไทยบ่หูเนี่ย <laughs> อ๋อผสมกันเนาะ <laughs> อ๋อตามรูป <laughs> ย้ำนี่พอท่านขาวปันไดครับแม่มือเลี้ยงมาถึกแป้ง <laughs> เดี๋ยวแม่ก็สิมาขายซอยครับโลสิมาขายซอยประมาณ6 โมงแลง ครับ <laughs> ขออนุญาตเดี๋ยวภาพเบื้องรางวัล มีแต่รางวัลใหญ่ๆครับ นี่มีแต่รางวัลใหญ่ๆ <laughs> เบอร์3กับเบอร์4กับหลายรางวัล รางวัลใหญ่ๆมากมายนะครับทุกคนวันนี้ อันนี้20 บาทเท่านั้นนะครับรางวัลใหญ่ มีตู้เย็นมีจักรยานมีพัดลมนะครับ หม้ออบโอ้เครื่องซักผ้าตู้เย็น รถไฟฟ้านี่ครับพี่น้องรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ รถไฟฟ้าคันนี้ครับผม จักรยานอีกหลายคันนี่พี่น้องครับจักรยานหลายคัน นะครับจักรยานหลายคัน นี่ เอาพี่น้องครับฝากกดแชร์ครับพี่น้องแชร์ไปครับ แชร์ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ ด้านหลังเวทีการติดตั้งเวทีนะครับพี่น้องวันนี้สถานที่เรียกว่าผู้ใดเอารถมา ใครที่เอารถมานะครับก็สามารถ จอดได้สะดวกสบายนะครับพระอาจารย์เพิ่นเตรียมสถานที่ ไว้ต้อนรับญาติธรรมพี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับพี่น้องเห็นว่าผู้ใดพูนเวทีครับผมอยู่ข้างใน พี่น้องสิไปสิมาก็สามารถรถมาจอดลานตรงนี้ได้ นะครับ นี่อันนี้ น้องๆทีมงานกับพากันพักอยู่ศาลานี่เมื่อวานนี้นะครับขอบพระคุณบอสเอ็มนะครับพี่เอ็มสระบุรีนะครับต้อนรับทีมงาน นะครับให้หมองอยู่หมองเศร้าเมื่อวานนี้นะครับขอบคุณบอสเอ็มนะครับ บอสเอ็มเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำดูแลนะครับสมาชิก คนใจแฟนนะครับ อันนี้น้องๆกับพากันนอนอยู่นี่นะครับขออนุญาตให้เบิ้ง นี่โอ้เย็นดีเลยศาลานี่เนาะ นี่อย่างออกเต้น เต้นพังเต้นพัง สวัสดีครับพี่น้อง กดแชร์ครับพี่น้องกดแชร์ครับ เราจะพาเดิน ชมบรรยากาศ หลังเวทีนะครับการติดตั้งเวที แดดฮ้อนพี่น้อง อากาศฮ้อนแล้ววันนี้โอ้ยวันนึงกันหน้าหนาว ช่วงนี้นะทรมานเนี่ยครับช่วงมีนาเมษา อากาศร้อน นี่มือฮ้อน ว่ามันฮ้อนมือแรกเลยไหม ฮ้อนคักพี่น้องเอา บริเวณงานมีแม่ค้าแม่ขายหลากหลายครับพี่น้อง วันนี้ที่นึงเอาคานนั่นไปให้เพิ่นออกที่ละนะเพิ่นออกที่น่ะ คานนั่นน่ะ เออสู้ๆ คือบ่ไปหากิน ร้อน นี่ครับ บรรยากาศ การติดตั้งเวทีครับพี่น้อง ฮ้อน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  เวที 50% แล้วครับ เดี๋ยวใส่ฉาก ใส่ฉาก ครับ <laughs> แม่ครัวได้อย่างน้อ ที่แม่จะเฮ็ดหยังมื้อนี้ วันนี้รับหน้าที่เป็นแม่ครัวบ่มื้อนี้
น้ำยาข้าวปุ้นแล้วรอบนึงแล้ว
น้ำยาข้าวปุ้นแล้วรอบนึงแล้ว โอ้น้ำยานอนดีเนี่ยน้ำยาลาวบ่ ยาข้าวปุ้นลาว จ้าวันทำอะไร
แกงข่าไก่มาแล้ว
แกงข่าไก่ใครเป็นผู้เฮ็ด <laughs> พี่เมียถามหาพี่น้องกรุงเทพ มาเด้อพี่น้องกรุงเทพมื้อแลง <laughs> พี่ปูมาดีครับพี่ปูมาเด้อ พี่น้องกรุงเทพไปขึ้นฮอด มาหาเขาเลยพี่ปุ๋ม ฮอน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  โอ้ ฮะ <laughs>
บ่ หามึงเก็บ นั่นละว่าไงหา
แม่ค้าไม่ขายนะครับมือเป็นงานแต่เมื่อวานครับเมื่อวานนี้เป็นลำวงสั่น เมื่อวานเป็นลำวง วงชาวบ้าน นะครับวันนี้ ของกินมีขนมจีน มีโอ้หลายอย่างครับพี่น้องมื้อแลง มากินข้าวพี่เด้อครับผม หลากหลายขนมข้าวต้ม นะครับสถานที่วันนี้ พร้อมต้อนรับ แฟนๆพี่น้องชาวสระบุรีพี่น้องมันไกลเรือนเคียงพี่น้องชาวฝากเสียงยาวๆไปหอดพี่น้องกรุงเทพต้มเด้อครับสิมาหาลูกหลานก็ มาตั้งแต่หัวค่ำเด้อครับอันนี้เริ่มแสดง ทุ่มตรงนะครับไปจบที่ 1:30นะครับไปจบที่ 1:30โอ้ยขอฮอน ร้อนมากร้อนมากครับทุกคน ร้อนมากครับ สวัสดีนะครับ เจอกันคืนนี้ครับทุกคนขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์นะครับ วัดข้าวสารใต้นะครับไปง่ายมากง่ายเด้อครับพี่น้องมาเฮ็ดบุญนำกันนะครับพระอาจารย์ฝากประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้ ชมฟรีนะครับมาแรงชมฟรี แล้วก็พรุ่งนี้นะครับพี่น้อง บ้าน โศกบ้านหมอลำบ้านหมอลำขวัญใจแฟนนะครับเพื่อนเอาบุญ มหาชาตินะครับมีหมอลำวงใหญ่อีสานนครศรีอยู่ที่บ้านโศกคอนสวรรค์มืออื่นนะครับ เป็นเชิญพี่น้องเด้อไปเอาบุญกับบ้านแม่นพรุ่งนี้โอเคนะครับทุกคนขอลงไหลก้อนบันนี้ห้อนไหลวันนี้เฮียแตกผักๆแล้วสวัสดีครับแม่ปูนครับ <laughs> ส่งหมานมาด้อหมู่บ้าน เอาขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเจอกันเย็นนี้ครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ